นะเรามารู้จักเครื่องมือตอกกันจริงๆนะเครื่องมือตอกหนังนี่เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเลยนะ คือการตอกหนังให้เป็นเส้นเป็นลายลูกลายบนบนบนเครื่องหนังเนี่ยมันอยู่ที่ ความเคยชินความถนัดของเราในการตอกเนอะวะอย่างเงี้ยอย่างเราตอก แล้วแต่เราจะลงน้ำหนักน้อยน้ำหนักมากแล้วแต่อารมณ์ของแต่เราแต่ละวันของเราแต่เครื่องมือตัวที่ใช้จริงๆที่ต้องรู้กันคือทำขึ้นมาเองนะทำขึ้นมาเองด้วยเหล็กเส้นนะ เนี่ยที่เราทำมันขึ้นมาเองด้วยเหล็กเส้นเนี่ยก็คือ มีตัวเดินเส้นย้ำเส้นและก็แสงเงาและก็มีด ส่วนตัวชุดตอกอย่างอื่นที่เขาวางขายในตลาดก็ทั่วไปนะแล้วชุดตอกที่ดีที่สุดเอาความรู้ไปเลยนะ ชุดตอกที่ดีที่สุดต้องเป็นชุดเล็กไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ที่เขาวางขายทั่วไปมันเป็นชุดใหญ่ซึ่งมันใช้งานไม่ค่อยได้หรอก สำหรับมือใหม่แต่สำหรับมือเก่าที่เขาตอกจริงเขาใช้อยู่ประมาณ แค่นี้แหละ แล้วเราก็จะได้ลายเส้นที่เราตอกตามที่เราต้องการ นะ แล้วก็เลยที่เหลือก็ใส่แสงเงามิติเอาแค่นั้นแหละแล้วแต่เรา แสงก็ช่วยได้ สีก็ช่วยได้ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันสามารถช่วยได้หมด สัดส่วน ในการ เขียนแบบลายแบบนะเอาไปเป็นความรู้กันรู้เรื่องวัยรุ่น